สนามนี้ไหมคะสนามนี้
เชิญเชิญเชิญ
สนาม เอาคันนี้ไหม คันนี้ไปด้วยไหม
ไปตอนไหนวะเนี่ย
เออประเดิมประเดิมทำท่าพิธีเปิด อันนี้อันนี้ลูกนี้มันเหลืออยู่สองลูก พี่อุตส่าห์ไปเก็บมาเหลือสองลูกมันอยู่ไหนวะ
เจ๊ ไหนแก่นพอ
เอาแก่นมาแก่นใช่ไหม
มันไม่มีเลยเหรอลูกลูกเปตองเนี่ย
อ่าของพี่นพมีไหมเหรอ
พอวางแก่นแล้วน่ะ
ของพี่นพมีอยู่ชุดหนึ่งอ่ะ
อย่ามาเล่นอะไรตอนนี้
เดี๋ยวกำลังไปเอาอยู่
สาธิตไงโยนสาธิตก่อน
เออเออเอออ่ะอ่า
แหม เอาลูก
ถ่ายนะ
เดี๋ยวกำลังไปเอาลูกคนสามคน
เดี๋ยวนะเจ๊เขาโยนเก่ง
ส่วนมากจะใช้สามเป็นสามคนแล้วก็ลูกลูกทีมละหกลูก
คนละสองลูก
ครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็โยนมีลูกแก่นหนึ่งลูกเขาจะมีระยะของเขาลูกแก่นเนี่ยจะมีระยะอยู่ใกล้มากไปก็ไม่ได้เกินก็ไม่ได้จะมีมีระยะกำหนด
ต้องอยู่ระยะนี้ระยะนี้
ครับระยะกำหนด แล้วก็เราก็โยนไปใครใกล้ได้แต้มสมมติว่าผมใกล้ ฝ่ายตรงข้ามก็ต้องโยนไปให้ใกล้กว่า จนกว่าจะใกล้กว่า ถ้าไม่ใกล้กว่า จนโยนหมดแล้วก็ไอ้เม็ดลูกที่เหลือเราก็ทำแต้มต่อ แล้วก็ไปวัดดูว่าลูกไหนใกล้แต่ถ้า แล้วเกมก็จะอยู่ที่สิบสามแต้ม ครับ
ไปเลย
เดี๋ยวรอลูกแก่นก่อนครับแล้วเดี๋ยวพวกเราจะได้โยนกันทุกคนเลย
ค่ะ